ต่อไปเราลองข้าวสวยนะ เราใส่แต่ข้างหน้าพอเราไม่ต้องใส่ข้างหลังหรอก เพราะว่าเดี๋ยวมันจะอึดอัด
มันบ่ใส่เฮ็ดอิหยังไงนี่
รองเท้าลูกหนูตีนเปื้อนเราก็ต้องใส่รองเท้าบ้าง อืม
เอาบ่ใส่
เอาลองใส่ก่อน ฟังพ่อเขาเจ้ายังใส่ได้เลย
แม่นดอกอีนี่มันบ่มักให้บายตีนมัน
บ่เป็นหยัง อืม น่ารักจะตายลูก ใครไปว่าหนูไม่สวยหนูสวยจะตาย อ่ะตรงนี้อีก เห็นไหมสีชมพูเข้ากับหนูเลยค่ะ สีอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งลุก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 โอ๊ยสีชมพูเข้ากับหนูมากเลยค่ะ เดี๋ยว เดี๋ยวพ่อพาหนูออกไปเดินเล่นนะ เออข้าเจ้ายังใส่เลย นี่รองเท้าพ่ออุตส่าห์ซื้อมาให้ใหม่ หนูไม่ใส่พ่อเสียใจนะเนี่ยนี่เสร็จแล้ว น่ารักน่าชังข้าวสวยเป็นหมาเรียบร้อยนะครับข้าวสวยเป็นหมาเรียบร้อย พูดก็ฟังไหนน้องหนูลองลุกขึ้นเดินนี่มาหาพ่อจีอ่ะทีนี้ลองลุกดิลุก <laughs> ลุกเลยเอาลองเดินดิเอาลองเดิน เดินเดินมาหาพ่อเร็ว เดินเนี่ยเอาเดินดิเดินได้ไหม
เอาเอาไอ้หยังก็ยางตกจองเลยไปดิเอาก็เป็นกองจอง
โอ้ยแต่รู้ตนแท้
เอาจอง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 
ไม่รู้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 แล้ว
บอกเลยว่าแม่ไม่เท่าไหร่อ่ะ แน่จริงลองใส่ให้ผมอีกครับ
เหนียวครับ
นอนในใจเลยว่าบางนี่อยากเล่นแห้ง
อืม
ตีนใหญ่แม่งแท้
ป้าดแบบนี้ก็บอกแล้วตีนตีนน้อยแล้วเนี่ยอ่าโอ้บางนี้คือง่ายกว่าหมูว่ะเดี๋ยวทุกคนมาเวลาเบิ่งแม่แม่เอาเบิ่งบางเหนียวแม่บางเหนียวอ่ะที่สุดละ
ตรงเนี้ยมันตอมใจที่เดียว
เอาเหนียวเหนียวลุกดิ
ไปไป
จ้างกับบ่ลุก
ไป
ไป
นั่น
เร็ว
เอาหลุดหลุด
เอาเร็วเร็ว
ว่าบางเนี้ยมันจอยเด้
มันอันนั้นบอมันซีดว่าหันมันซีดมันเฮ็ดเป็น
มึงร่วม
นี่ไง
แต่เขาจะไปใส่
เออเออ เดี๋ยวพ่อทำให้เลยใส่ให้ใหม่
มันเฮ็ดเป็นว่าหันมันซีด
เออนะพ่อใส่ให้ใหม่ลูกพ่อใส่ให้ใหม่พ่อก็รักเหนียวเลยพ่ออยากให้หนูแบบว่า เดินแป๊บเดียวพ่อไม่ได้แกล้งหนูหรอกพ่ออยากเห็นหนูเดิน ถ้ามันใส่ได้ ตัวอื่นเขาใส่ได้ หนูก็ต้องใส่ได้ลูกอ้าวคือภูเขาวะเออ แต่ว่ามันยอมดิอ่ะลองเดินสิอ่ะลองเดินลองเดินอ่ะลองเดินมาหาพ่อดิ
วิรอแต่ว่าวันนี้ก็ใจรอแท้
เออเดี๋ยวมันใจเขาก็ยังดี
รอ
น่ารักอ่ะเอาเดี๋ยวลองเดินมาหาพ่อทางนี้ดิเหนียวเหนียวมา มันจะมาเด้งเกือบ
บ่บันไดว่ามันยางปิ่นวะ
เดี๋ยวเออฉลาดเว้ย
บ่บันไดเออมัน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 ยางปิ่น
ต้มข้าวเจ้าจังเป็นแต่อยากหัว
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวออกมาข้างนอกสิ ไปเลยลูก ไหนเป็นไงบ้างข้างนอกอ่ะ อ่ะเดิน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 
สวัสดีครับรองเท้าใหม่สีชมพูครับน่ารักเลยจะบุญ
โอ้ฉลาดไม่บอดี เออดังกันได้บอดีอู้